เอาอันนี้ใครจ่ายอะไรเนี่ย20 บาทเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยบอกมา
ไม่รู้ครับ
เอ็งเอฟวางไว้ทำไม20เอ็งเอาอะไรไปวะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้
อันนี้นะครับมาครั้งนี้นะครับ นี่ โอ้ยมีเหรียญ20เยอะจัง700ไปไม่ได้แกะออมสินมาแน่นอนนะครับ วันนี้ และก็ไม่ได้บวชมาด้วย <laughs> เฮ้ยไม่เอ็งไม่ได้บวชเนาะ
ครับ ผมก็ไม่ได้บวชก็มา
แค่ใส่หมวกแค่นั้นเอง ไม่ได้มีปัญหา
พี่กองฟิว
เฮ้ยขับรถกลับบ้านอย่าซิ่งเด้อมันรถเยอะแล้วตอนนี้
บอกเลยรุ่นนี้ไม่สิ
นี่เอ็งชอบเอาใบเตยใช่ไหมผ่านตรงนี้ทุกวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะใบอะไร
บางทีพี่ส่งไปส้มเหรอ นะครับ
ครับผมโชคดีครับครับผม เดินทางปลอดภัยซิ่งแต่พอสมควร
โอ้พี่บอกว่า
น้ำมันเครื่องแห้งแล้ว ใจเย็น
ไม่เอาพี่มันแข็งอ่ะ
ก็เดินคอไงมันไม่ได้ฟรีมันเดี๋ยวเรางัดนี่นะ จอน ถอดท่อทำไม ฮะ
เหงาครับ ไม่มีอะไรทำครับเหงา
นะครับ โอ้คันนี้เจ้าของสะอาดดีเนาะ
ครับ
สะอาดมากเลย นะครับหนุ่มจากบ้านหนองมะเขือนะครับโคกมะเขือหรือหนอง
น้องครับ
นะครับหน้าตาหล่อเหลาสูงโปร่งนะครับ เมื่อไปไหนเมื่อวาน
ขายของครับ
ขายตรงไหน
เปิดร้านครับ
ตรงไหน
ทางขากลับไป นั่นน่ะไปปราสาทอะเส้นทาง24ครับ
นึกว่าแถวนี้จะได้ไปใช้บริการ นะครับวันนี้เจ้าของนะครับได้ สั่งท่อโอราชบุรีไว้นะครับ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาใส่นะครับ เจ้าของเลือกผ่าหมกนะครับ ทุกวันนี้ยังไงก็ต้องผ่าหมกก่อน คอสวยนะครับ ของโอราชบุรี
มันอยู่หน้าอาทิตย์
ได้นี่ผมไปไหน นะครับกำลังใส่อะไรไปครับ
บูทครับ
ฮะ
บูท
บูทตัวทำไมหน้าตาอย่างนี้
ถูกเปลกครับ
ตอนไปตัดหญ้าไม่ใช่แบบนี้ดิ อีกอย่างหนึ่ง
แบบน้อง
คอข้างหน้าแน่นหรือยัง ฟังเสียงหน่อยครับผ่าหมก
เจอยู่ได้
หมกจริงๆ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผ่าหมก ไม่เกิน 95 หมกต้องไม่เกิน 95 เดซิเบลงั้นตำรวจจับ โอ้นี่อะไรนี่ ข้างใน
วัดวน วัดวนแบบ
ก็ใส่ไป
ครับ
อะไรที่สบายใจ อันนี้ของอะไรนี่
ของอะไรไม่รู้ครับสั่งมา ป้าย
ของอะไรอากอน
อาก้อน
ครับอากอน จานดิด
จานสวิต
ครับ
สายสวิต
ครับโอ้ไม่มีฝุ่นไรเกาะเลยเนาะ สวยงามเจ้าของสะอาดสะอ้านครับ ส่วนคันสตาร์ทก็ ของแต่งนั่นไหนเนาะ
ครับไม่เนียม
เป็นมีเนียมไม่มีก็ได้ครับเพราะสตาร์ทมือใช่ไหม
ครับ
แต่ที่ใส่ไว้เพราะว่าให้มันเป็นของแต่ง
ครับ
โชว่าใช่ไหม
ครับชัวร์
จะไอ อันนี้ก็ไล่เบาเนาะฝาครอบเบรก
ครับ
ถ้าเราไปเจาะดุมด้วยฝุ่นจะเข้าเยอะกว่านี้
ใช่
แต่ขนาดนี้พอได้อยู่สวยงาม วันนี้ช่างอยากทดสอบครับปกติไม่เคยทดสอบ
อยากซิ่งครับ
แต่พอเจอกันนี้อยากทดสอบ เพราะอยู่